พอน้องแอนนาดีใจได้เนาะ
ก็ดีดีใจเห็นทางอันลูกเคยว่าสั้นๆร้องเพลงให้ฟัง
ได้ แมนได้ มื้อนั้นถือว่าดีใจ
ใช่ไงแสดงว่าไข่ใจนำได้นี่ <laughs> กูมีคนรักษาใจเนาะ
แมน
หนุ่มหนุ่มๆก็บ่รักษาใจก็เลยเฮ็ดให้ป่วยใจหั้นนะมาในฉันน้องหลาน้องหลาก็สิเปิดใจต้อนรับเพิ่นอีกอยู่บ่
ก็เปิดตั้งใจรับคือเก่า
เปิดใจรับคือเก่าเนาะจนกลัวสิเจอคนฮักอีก
โดย โดย
จริงใจน้องเพิ่นเว้าแหละทอง 200,000บาททอง200,000บาทนี่มีคำบ่น้องหลา
ต้องทำใจ
ก็มี
มีทอง
โอ
ก็มี
ทอง้จากวัด โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกๆท่านเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางพังไทยพังลาวต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาวาสนาตอนเวลาเช้าๆอากาศก็เย็นเย็นสบายเนาะมื้อนี้ฝนก็บ่ได้ตกเนาะทางประเทศลาวพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยมื้อนี้ก็เลยเดินทางมาหาทางน้องแอนนาอีกแล้วมาอัปเดตเบิ่งขึ้นเป็นจังไดเนาะชีวิตจิตใจเข้มแข็งขึ้นแล้วหรือยังเนาะทางน้องแอนนาเนาะ เพราะว่าทาง FC ก็ติดตามได้ทางน้องแอนนาเนาะช่วงนี้เนาะขึ้นปิดจังใดบางคนก็อยากรู้ว่า เป็นจังใดน้องแอนนาทำใจได้หรือยังเนาะโดยกะไปทักทายหรือว่า แต่ก่อนจะไปทักทายสาวาสนากะ ขอกำลังแห่งใจจาก FC เนาะฝากกดได้กดแชร์กดติดตามให้สาวาสนาในเด้อเนาะขอบคุญขอบคุณเด้อที่ทุกกดได้กดแชร์หรือทุกคอมเมนต์สาวาสนาได้อ่านเบิดเด้อเนาะ โดยโดยน้องพ่อพี่น้องเนาะก็เข้าไปทักทายทางทางน้องแอนนาได้เพราะว่าเพิ่นนั่งถ่ายอยู่แล้วตอนนี้โดยไปเลยเนาะไปสบายดีเด้
โอ้ย
สบายดีน้องแอนนา
อน้องแอนนาเนาะ ป้าน้องแอนนาบ่ได้ไปทางไหนบ้างมื้อนี้
บ่ได้ไป
อืมแล้วได้สนา
อยู่บ้าน
ยังอยู่
เออ
อ้านาที่ว่าซักหลุมตะกี้ยังบ่ทันแล้วบ่
ยัง
ยังจักให้
ผมมีเวลาไปลำบ่คือจังได
ตัวสักรูปมันกับอ้ายแสวงกันแล้วแล้ว
โอ
อ๋อซัก
เหลื
้
หลุมไว้สะเบงแล้วแล้วเนาะให้เนี่ยเนาะ
อแต่ไร่ โดย
ยังให้ไหมบัดนี้
เหลือยังแต่ไร่ใหม่
ยังเหลือจักให้
ตอนนี้ยังดำไร่ใหญ่ใกล้เที่ยงครึ่งอยู่หั้นนะ ไร่เที่ยวกายไปไกลมาหั้นนะ
อืม
ดำไร่นั้น แต่ว่ามีไร่ใหญ่ก็ไร่น้อยไร่น้อยนี่ก็สี่ไร่ห้าไร่นี่แหละ
โดยโดย
อืม
มันก็เบิด
ขอกล้าไปเรื่อยๆแล้วบ่
โดย
เป็นยังไงค่ะเดี๋ยว
มื้อนี้บ่ได้ไปตั้งว่าจะเป็นอะไรคือบ่ไปเป็นบ่
มื้อนี้บ่อยากก็คือมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ไป
บ่สำบายบ่คือจังได
ก็ไข้ ตอนบ่สำบายก็ไข้แหน่แล้ว
ไข้แน่แล้วบ่บ่สำบายอะนะ
โดย
อืมน้องไอ้นาไปหาหมอบ่คือจังได
ก็บ่ได้ไปบ่มีเงินไป
กินแต่ยาบ่
โดย
อืมบ่มีเงินไปก็เลยบ่ได้ไปเนาะ
โดย
อยู่เพื่อนก่อนเนาะ
เป็นอะไรน้องไอ้นาความรู้สึกตอนนี้ดีขึ้นนะบ่
ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นหลายเติบแล้วเนาะ
โดย
ทำใจได้ไปครึ่งหนึงหรือยัง
ก็ทำใจไปได้หลายกว่าแล้ว
<laughs> ได้หลายกว่าเก่าหลายเนาะ
โดย
อืม ทางเอื้อยกะเลยมาพอดีนะก็ได้เห็นน้องไอ้นายก็ได้ถ่ายทำขึ้นอีกเนาะจะได้ให้ FC อัปเดตไปให้
แม่นแม่น
FC เบิ่งตลอดเพราะว่าน้องแอนนาก็สดชื่นดีขึ้นกว่าเก่าแล้วเนาะ
อ่า
ชีวิตจิตใจขึ้นกันเนาะ
อืม
ก็คืออันทั้งน้องแอนนานี่มื้อใดสิไปดำนาอีก
บางเทื่อก็มื้อมื้อก็ไปบางเทื่อก็มื้ออื่น
ไปดำนาอะไรอะบ่ได้เห็นแบบว่า ตอนลำหน้าก็ไม่อันแสวงน้องหลาบ่คิดฮอดบ่แบบว่าเห็นขึ้นห้อยขึ้นลำหั้นนะน้องหลา
เห็นก็บ่คิดฮอดแต่ว่าเพิ่นเราทำใจไว้พู้นนะเห็นก็ทำใจไว้เพราะว่าบ่อยากถ้าเป็นเสียใจเขาเพิ่นมาให้หั้นนะ
อืม อืมทักอ้ายเพิ่นก็ได้โทรมาหาอยู่บ่นางล่ะ
ก็บ่ได้โทร
บ่ได้โทรตั้งแต่อ้ายเพิ่นไปเนาะ
โดยตั้งแต่อ้ายมันกลับก็บ่ได้ติดต่อมา
อืม
ก็แล้วเลยเนาะ
แล้วเลยมิดจิ้มริม
โดย
จิ้มนิ่มก็ย่าไปเลย
เป็นจังได้ค่ะคือว่ามื้อนั้นคือว่าเห็นไห้บ่นั่น
หายตอนนั้นก็บ่รู้สึกว่าตัวเองหายเรื่องอิหยังยังบ่รู้ซ้ำหั้นนะ
บ่ฮู้อีก
มันหายขึ้นมาบัดเดียวตั้งแต่อ้ายออกไปนี่ก็คือหายขึ้นมาบัดเดียวคือบ่รู้หยังเลยนะ
อ่าตื้น
โดยโดย
ตอน
ตันใจเลย
อือ แบบตอนที่อ้ายอยู่น่ะคือยิ้มได้อยู่ แต่บัดอ้ายพออ้ายออกไป แบบคือน้ำตาออกมาเองออกมาเลยนะ
โดยโดย
อืม
ผู้น้องยั่วก็น้องยังไห้นำ
<laughs> น้องก็ให้ยั่วเอื้อย
โดยไห้นำกันแล้วก็เพิ่นปิ้นหลังไป
ก็ให้น้ำ
อืม
แม่ก็บ่ได้ให้ว่าซั่นว่า
เพิ่นก็บ่ได้ร้ายเพิ่นก็แล้วเพิ่นก็เว้าว่า อั่น อดเอาน้องหล้าลูกเอ้ยอดเอาซี้นะเพิ่นน่ะ
อ๋อ
อ่า
แล้วจั่งสิเก็บเก็บเงินนำผู้อันว่าซุปเปอร์เพิ่นเฮ็ดบัตรลงไปให้ เราก็ยังให้เนาะเพิ่นว่าก็มันมันบ่รู้ว่าใช้สาเหตุหยังเนาะ
บัดทีนี้เพิ่นบอกว่าแม่น่ะให้เก็บเงินเก็บคำแล้วก็เฮ็ดวัดลงไป
เพิ่น
หาเงิน
โดย
อืม
พ่อแม่เพิ่นก็ว่าสิซื้อจนได้ขนาดนี้พ่อแม่เพิ่นก็แสดงว่าจริงใจแฮงอีดอกเนาะ
แม่น
จนให้ทางน้องแอนนาเฮ็ดวัดเฮ็ดเบอร์ไว้เนาะ
อ่า
อืมทางน้องแอนนาก็อยากไปอยู่บ่หาเงินเดี๋ยวนี้นะ
ก็อยากไป
อืม
ๆมีงานน่ะบ่น้องล่ะ
ก็บ่มีก็ก็ก็ถ้าบ่มีงานก็สิลงไปอยู่บ่อนเก่าซี้นะ
บ่อนเก่า
อืม
โดย
งานยังบ่อนเก่าน่ะ
มันเป็นงานบ้านที่ก็คืออยู่คืออยู่บ้านเรานี่แหละเฮ็ดล้างห้องน้ำห้องน้ำจั่งซี้นะ
อ๋อเป็นแม่บ้านแม่หยังไปเนาะ
โดย
เคยเฮ็ดเนาะ
โดย
เงินเดือนเท่าไหร่เนาะ
ตอนไปทำอิฐก็เพิ่นให้ล้านสอง ไปเทื่อที่สองเพิ่นให้ล้านห้า
อืม อยู่ลาวเรานี่บ่
โดย
อยู่แถวใช่ล่ะ
แถว อั่น แถวเวียงจันทน์เรา
อ๋อไปเฮ็ดบ้านแถวเวียงมาจังบ่ได้เฮ็ดวัดดีเนาะ
โดยแต่ซุนี้ก็ว่าคิดคิดไปอยากไปไทยดีกว่าว่าไปลาวมันบ่อยากไปซี้นะ
ไปเฮ็ดบ้านเขา อ๋อก็ได้อยากไปไทย
อืม
โดย
อยากไปฝั่งไทย
อยากไปไทยก็รอแต่ว่าอันน้องขึ้นเฮ็ดวัดเฮ็ดเบอร์อ้อแต่ว่าหักเฮ็ดวัดนี่ก็ใช้จ่ายคือกันเนาะน้องล่ะ
โดย
แม่น
ต้องใช้เงินมีบ่เงินเฮ็ดวัดยังบ่ตอนนี้
ก็ยัง
บ่มีเนาะ
โดย
อืม บัดเรื่องอาหารการกินในครอบครัวของน้องไอนาได้ให้เป็นคนใช้จ่ายซื้อเครื่องซื้อของ
บางเทื่อก็ซื้อรวมเข้ากันจั่งซี้
ออกหารกันออกเนาะ
โดย
ขอน้ำซ้ำปลากันยังได้ซื้อคือเก่า
โดยซื้อคือเก่า
อืมเฮ็ดหน้าค่ะเฮ็ดบ่หลายคือว่าแต่หน้าโน่นเนาะข้าวก็บ่พอกินทางน้องไอนา
นา นาน้องเพิ่นนี่เฮ็ดหลายอยู่แต่ว่าข้าวบ่งามเนาะเป็นนาแบบว่าบ่มีน้ำแน่
โดย โดย
ก็เลยเฮ็ดให้ข้าวบ่พอกิน
โดย
โดยโดย
มีแต่ชื่อข้าว
ซื้อตลอดปีตอนนี้ยามลงนาซื้อตลอด
อ่า ได้ไปรับจอกรับจ้างหรือบ่เจ้ากะ
แต่บางเทื่อก็ไปพากันไปมาหาเงินซื้อข้าวออกงานกันซี้นะ
อ๋อหารกันออกกับเอื้อยกับหยังเนาะ
อืม
โดยถ้าว่าผู้หนึ่งบ่มีก็ออกคนเดียวซี้นะ
สิท่าแต่แม่ก็บ่ได้เด้อเนาะ
อ๋อ
อืมผู้ใดมีก็ออกเนาะ
โดย
อะไรนี่ก็ออกไปก่อนเนาะ
อ่า แม่นเพราะว่า
เป็นอะไรล่ะทั้งพ่อเจ้าฮู้เรื่องฮู้เล่าวแล้วบ่วานลูกเคยวาวนะ
ก็รู้แล้วเลาก็เข้ามาคุมื้อก็
อืม
อืมเราเพราะว่าได้ล่ะแล้วความรู้สึกของพ่อเจ้านะ
จักก็สิว่าได้ใด
เราโคจักแน่สิว่าเนาะ
โดย
มันเป็นไปได้เนาะ
อืม
โดย
อืมเรา
เพราะว่าพาไปมื้อนั้นก็ถือว่าพอน้องแอนนาดีใจได้เนาะ
ก็ดีดีใจเห็น
โดย
ได้
ทางอันลูกเคยว่าสั้นๆร้องเพลงให้ฟัง
แม่นได้ มื้อนั้นถือว่าดีใจได้ขอเจ้าเนาะอ่า
โดย
คิด คิดว่าสิได้แบบว่าอีหยังสิมีลูกเคย มาร้องเพลงให้ฟังเลย
โดย
อันนี้ลูกเคยก็ร้องเพลงให้ฟังเพลงหนึ่งหลุดหายไปซ้ำๆเนาะว่าสิได้ร้องเพลงอ๋อหลับหน้ามานวลได้ร้องเพลงไงฟังว่าซั่นว่าเนาะหากขึ้นเขามาเขามือบ่พอเจ้าน้องล่ะ
เพิ่นบางเทื่อเพิ่นก็เข้ามามื้อคืนเพิ่นก็เข้ามา
เพิ่นฮู้ก็แต่มื้อแรกมื้อที่ว่าอันบ่สมหวังเพิ่นบ่เพิ่นฮู้แต่แต่มื้อนั้นบ่
เพิ่นรู้ตั้งแต่แบบอันแบบคือพวกเอื้อยเมือนี่มาตอนแรกเพิ่นก็ย่างเข้ามา
อ๋อ
อืม
ในความตั้งใจของเพิ่นน่ะเนาะ
ว่าสิ แม่นว่าสิมานี่แหละฟังข่าวดีของลูกนี่นะเนาะ
มาที่นี่ก็เลยบ่ได้สมบังก็เลยกลับไปเนาะ
อ่า แม่นถ้าเพิ่นบ่ได้เว้าได้ใดติน้องละเว้ากับเจ้าน่ะ
ก็บ่ได้เว้าหยังใดเพิ่นก็
เห็นว่าให้
เมียเพิ่นเว้าบอกเมียเพิ่นเว้ามาเมียก็ถามปกติเขาถามกันหั้นนะ
อ่า
อ่านี่ก็ตาม
ว่ามาหยังเนาะ
โดย
อ่า
นี่ก็ตามเพิ่น
แต่พอเจ้าตอบว่าจังไดจ้ะ
ก็มาบ้านซื่อนี่แหละ
อืม
เพิ่นก็ว่าแล้วแต่แล้วเพิ่นมันเป็นไปบ่ได้แล้วก็แล้วแต่ทางลูกเนาะ
โดย
แม่
มีแต่ว่าให้ลูกนี่ทำใจเนาะ
โดย
ก็ให้น้องน้องแอนนาทำใจ แต่เดี๋ยวนี้น้องแอนนาก็ดีขึ้นหน่อยนึงเนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย
บ่สำบายนะเป็นไข้หรือเป็นหยังก็
เป็นไข้นี่แหละ
อืมไข้ใจบ่คือไข้หยังแสดงว่าไข้ใจนำได้นี่ <laughs> มีคนรักษาใจเนาะ
แม่น
หนุ่มหนุ่มๆก็บ่รักษาใจก็เลยเฮ็ดให้ป่วยใจหั้นนะแม่นบ่น้องแอนนะ
ก็ก็ไคแหน่ก็บ่แม่นว่าไข้อันว่าอันนั้นเนาะก็แบบมันสิไข้ก็ไข้เพราะว่าแต่กี้ก็เคยเป็นไข้ขึ้นมาแบบจะไปกวดก็บ่มีเงินซี้นะ
อืม
อืมมีแต่กินหือกินยา
หาบ่เคยกวดจักเทื่อบ่เป็นไข้นี่
บ่เคยกวดจักเทื่อ
มีแต่ว่าอั่นกินยาธรรมดาในบ้านนี่ก็แล้วไป
โดย
อืม
อืมยาก็เศร้าไปก็อยู่ได้ก็ให้เศร้าพักผ่อนก็คักแล้วก็ฉันสิออกไปลำหน้าเนาะ
โดย
แบบลำหน้านี่มีน้ำอยู่บ่ลงหล่ะคือเด็ดแท้นี่
บ่มีก็ทั้งเทื่อก็ดำรูปเอา
น้ำรุ่มแล้วก็ต้องแบบว่า เอาน้ำนี่จุ่มบ่จุ่มใส่คุแล้วก็ใส่ก้าแบบนี้ว่าลองล่ะ
โดย
ให้มันซุ่มตลอดนะก้าน่ะเนาะ
โดย
แต่หมจุ่มก็คือว่าได้เนาะ
โดยโดย
กะเหี่ยวได้สิได้รับใหม่อีกแล้วเนาะกะก็ยังขอเอาครับ
คอว่าการน่ะ
ขอเอาแล้วก็กามันยังกาเริ่มกาที่ว่ามันมีตาเดียวตาน้อยๆสั้นๆอันนี้
ขอเอาได้กะเพิ่น
อืมคือสิปล่อยเลยแหละคือสิบ่ได้ลำหรอกเลยวะ
แม่
กล้านะคือ
ถ้าว่า
สัตว์
สั่นแท้
คันกานำหมู่มันก็ปะคาตาเลย
สันกะ ห้างอีกบัดนี้เนาะ
โดย
อ่า
ลุกกะคือสั่นลุก
ถ้า หมู่คู่เรือกะมีแต่ไปหาขอเอาเนาะน้องหนาเนาะเออไก่จำใดเราก็ต้องขอหามา
โดย โดย
แกใช้รถไถมา
โดย
น้ำก็บ่ได้หลายคือแต่เก่าแล้วบ้าบ่น้องละ
บางเทื่อก็มื้อนั้นก็น้ำก็หลายอยู่นี่ก็เริ่มบกแล้วฝนมาฝนตกก็บก
อืม อืมอืม
เนี่ยทางเอ้ยจะถามน้องหละสมมติว่ามีหนุ่มๆที่ว่าคนอื่นเขามาหลังจากที่โบแมนหนุ่มแสวงอะเนาะนี่แสวงอะเนาะก็คำหนุ่มๆคนอื่นเขามาได้ใช่น้องหละน้องหละก็สิเปิดใจต้อนรับเพิ่นอีกอยู่บ่
โดย ก็เปิดตั้งใจรับคือเก่า
เปิดใจรับคือเก่าเนาะจนกลัวสิเจอคนฮักอีก
โดย โดย
จริงใจแท้เนาะวันนี้เนาะ
โดย
ว่าน้องก็ยังโสดเด้น้องก็เปิดใจรับไป เพราะว่าก็สิถาสิรอก็บ่ได้เนาะ
แมน
ก็ต้องมีแต่เดินหน้าต่อไปเนาะน้องละ
โดย
หาคนใหม่ต่อไปนั่นแหละ
หาคนใหม่เพราะว่าน้องก็ยังมีโอกาสที่ได้พอคนอื่นได้เนาะ
แมน
พอคนอื่นที่แบบ แต่ว่าหางน้องนะบ่ได้เลือกอายุเท่าไหรก็ได้เนาะ
โดย
อืมขอให้เพิ่นมามักมาฮักกันนะเนาะ
เนี่ยคะแนนว่า ฮักจริงใจ
โดย
อ่า
โดยโดย
ตอนที่เจ้า อ่าอ้ายเพิ่นสิมาสู่ขอได้ซะเจ้าฮักอ้ายเพิ่นนี้เต็มร้อยบ่ซะน้องละ
ก็เตรียมร้อยตอนนั้นเพิ่นก็ว่าตกลงว่าสิมาขอออกคู่ช่องว่าสิมาขอเนาะ
อืม
เลย
บัดนี้รุดแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
อ่า
หยุดน้อยถอยลงถาสิมาคือน้องคนเว้าแหละคลองสองแสนบาทคลองสองแสนบาทนี่มีคำบ่น้องละ
แม่น ต้องทำใจ
ก็มี
มีทอง
โอ
ก็มี
ทอง้จากวัดมัน
ก็มันก็คือในคลิปที่เว้ากับอันคลิปของสาวหล้าน้อยหั้นแหละ
เลย
อ่าอ่า
เว้าเท่าไรกับสาวละหน่อยเอ้ยบ่เอ้ยบ่ได้ถ่ายดิ
มันมีอันหยังว่าก็เราก็ลืมแล้วมันมันเว้ากันมันก็ลืมง่ายมันมันแพงของของแพงหน่อยหนึ่งทองหั้นนะ
อืม อืม
ทองกับซอง
ใครใครตั้งนะแม่เจ้าบ่หรือว่าเจ้าเอง
เขาพวกตั้งขึ้นให้เพิ่นหน่อยหนึ่งเพราะตะกี้เพิ่นก็ลดลงให้แล้วเพิ่นแบบบ่บ่ขอบ่ได้หั้นนะ
อ๋อบัดนี้ก็ได้ตั้งสองแสนบาทกับทอง
เออบัดนี้
2 บาทไปจักบัดนี้
โอ
โดย้
เอาอย่างละสองด้วยบัดนี้คู่มาคู่กันด้วยเนาะ
โดยให้ตั้งขึ้นแนวนั้นเลยบัดนี้
อ่า
อืมสู่ได้บ่สู่ได้บ่
ชูไรบ่
บัดนี้เนาะสู่บ่ได้ก็
ว่าจังใดเด้เนาะ
บ่ได้คล้องใจน้องแอนนาแล้วบาดนี้เนาะตะกี้ง่ายแล้ววันนี้ก็เฮ็ดให้ยากขึ้นก็ยากขึ้นแหล้วเนาะ
แม่น อ่า แม่นตะกี้ก็ถือว่าบ่ได้หลายปานใดแน่เนาะชาวบ้านเนาะ
โดยโดย
อ่าบัดนี้ก็เสียใจแน่ก็อยากเพิ่มได้บัดนี้เนาะ
ตะกี้หกหมื่นนี่ก็
โดย
อ่า
ถือว่าบ่หลายหกหมื่นนี่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะหกหมื่นกับคำจักเท่าไรบาทหนึงนี่ถือว่าบ่หลายเลยแหละบ่ฮอดแสนบาทเนาะ
แม่น แม่น
โดย
ก็ประมาณแสนบาทเนาะเพราะว่าคำมันก็ขึ้นแล้วเนาะสาอูเนาะ
แม่น
ประมาณซ้ำนั่นหนึ่งวันนี้เพิ่มไป หลายเท่าสองเท่าพ่อแม่พี่น้องเลยวันนี้
คูณสองบ่ทองก็สองบ่โอ้ยเนาะ
เบิ้นชองวะ ที่เธอว่านี่เนาะ
อ่าหนุ่มๆ
เบิดสิทธิ์
สิเข้ามาอีกบัดนี้
ถ้าหนุ่มๆเขามาคนใหม่เนาะน้องละ
คนใหม่เด้จ้ะ
โดย
ถ้าคนใหม่ก็ยังบ่ตั้งเรื่องขะลองเนาะน้องละ
โดย
ก็ลองคุยกันเบื้องก่อนบ่
โดย
อื
หรือว่าสิตั้งไว้เลย
ม
แบบลมกันไปก่อนจักสองเดือนสามเดือนไปซี้นะแบบ
เออ
ย้านแบบย้านแบบคือการแสดงขึ้นมาหั้นนะ
อ่าอ่าอ่า
อ๋อย่านมันเป็นคือเก่าเนาะน้องละเนาะย่านว่าผิดพลาดทางแบบแบบนี้อีกเนาะ
โดย โดย
ตรวจสอบเบิ่งประวัติหรือว่าตรวจสอบว่ามีลูกมีเมียบ่ตรวจตรวจสอบว่าโสดแท้จังซั่นจังซี่เนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
โดย
ว่าจริงใจสิมาขอแท้บ่บัดนี้เนาะ
โดย
จังสิตกลงปลงใจบัดนี้เนาะค่ะเป็นคนใหม่เนาะ
โดย
อืม
เรื่องคารองนั่นก็คือว่าบอกกันใหม่อีกต่างหาก
อ่าอ่า
บางทีขึ้นกะบ่เว้าแพง
แม่นเพราะว่าคนใหม่เนาะ
ก็ได้เพราะว่า ถ้าคนจริงใจคนใหม่เด้
แม่น
สำหรับพ่อใหญ่แสวงในซ้ำนี้เนาะ
ถ้าผู้ใด มีลูกหรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้วก็บ่อยากให้เขามาเนาะน้องหละเนาะ
โดย
อ่าก็คือเขามาแล้วบัดคือน้องแอนนามักก็แบบซี้แหละเสียใจ
มันมันบ่ เดี๋ยวสิบ่สมหวังเนาะ
แม่นเสียใจก็เพื่อสิทำใจได้บัดนี้
โดย
โดยเพราะว่าความบัง
ถ้าเพิ่นได้มักฮักแล้วก็คือเต็มร้อยน้องแอนนานะ
โดย
แม่นอยู่ถ้า
ก็คือมื้อนั้นเด้จ้ะคือเห็นแม่เจ้าว่าอยากได้เงินเท่าไหร่นะ
ตอนนั้นเมื่อเพิ่นอยาก
แม่นแท้บ่
แบบเสียเสียหายค่าที่ว่ามันออกสู่ช่องไปเบิดอะนะ เลาได้แค่
อ๋อ
อืม
อันห้าพัน
อยากได้หาพัน
อยากได้หาพันอยากได้
โดย
แล้วไล่บ่
แล้วก็ได้เงินห้าร้อยกับอันเงินใบเงินกีบ
เออ
เงินกีบเท่าไหร่น้องละ
เงินใบแสนน่ะมีมันมีใบหนึ่งกับใบซาวใบน้อยน่ะมีอยู่สิบพัน
อืมประมาณแสนปลาย
หาร้อยกับแสนสามสิบพัน
โดย
เออ
ขึ้นได้เท่านั้นเนาะ
โดย
เลยเลย
เลิกก็เลยยันบ่ได้ที่ยันที่ว่าอาไม้ขายหน้าไปสั้นซะเนาะ
โดย
แมน
ที่ว่า เพราะว่าออกทุกช่องว่าสิมาขอมาหยังเด้ แต่ว่าก็เลยบ่ได้มาขอแล้วแม่ขึ้นกะอาไม้ขายหน้าก็เลยว่าเรียกค่าเสียหายหน้าตาเนาะ
แมน
ก็เลยบ่ได้ได้ได้แต่น้อยนึงได้บ่ฮอดครึ่งซ้ำดอก
เป็นอ่าหยัง เป็นไม้เป็นไม้คันมากบ่
โดย โดย
อ่า เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นบ่ได้มาขอเนาะ
โดย
ตกลงกันไว้แล้วก็บ่ได้มา
ก็มีแต่
ก็ถือว่าอยากไล่แน่แหละเฮากันเนาะ
ก็ถือว่าทั้ง เรื่องอยากไล่นั่นบ่อยากไล่ก็คุยกันเนาะสาวบัวเพราะว่าออกหน้าออกตาออกสื่อออกหยังแล้วเนาะ
แม่นเพราะว่าออกทุกช่องเลย
แต่ว่าก็ คือว่า ทางอันน้องแม่น้องไอ้หน้าบัดนี้ก็คือว่าบอกน้องไอ้หน้าว่าว่าถ้าสิคุยไผฮักไผบัดนี้นะให้ให้ใจเย็นๆเนาะ
โดย
ให้คุยให้คุยเข้าใจหรือว่าให้เว้าสืบถามครอบครัวของทางฝ่ายชายฝ่ายหญิงให้ฮู้เรื่องทั้งสองบัดนี้เนาะ
โดย
แม่น
จังสิตกลงปลงใจให้ไปนํเนาะ
โดย
คือว่าแหละฐานน้องไอ้หน้าแต่งงานน้องไอ้หน้าก็สิพร้อม คือว่าพร้อมไปอยู่ นำไทยก็ได้เนาะถ้าผู้ใดมาแต่งเอาแบบ
โดย
อืม
เป็นทางการหรือว่าหาหาพ่อหาแม่ว่าสั้นๆเนาะ
เพราะว่าทาง
น้องไอ้นาก็พร้อมไปอยู่แล้ว
น้องแอนนาก็ยังมีน้องอยู่เด้ถ้าเพิ่นไป
เพราะว่าขึ้นอยากไปเฮ็ดงานเบาสั้นๆเนาะน้องละกำลังขึ้นกำลังอยากไปแล้วก็บ่ได้อยู่ซื่อดอกอยากไปเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่พุ่นเลยหั้น
โดย
แม่น
นะก็หางานมาให้ขึ้นนำแบบนี้เนาะ
ถ้ามีครอบครัวอยู่พุ่นก็ถือว่า มาอยู่บ้านเนาะอยู่บ้านอยู่เฮือนพุ่นแหละพังไทยพุ่นแหละแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็สะดวกสบายไปอีกแบบนึงเนาะน้องแอนนา
ก็ไป สร้างน้ำกัน
โดย
ถ้าอยากกลับมาก็กลับมาเนาะหาพ่อหาแม่แล้วก็สบายที่กว่าอยู่บ้านเฮากะสิได้เฮ็ดนากะสักหลุมน้องดาวเพื่อสิได้หมากเข้ากับเป็นสามสี่เดือนเนาะ
แม่น แม่น ได้ข้าวมาก็ถือว่าบ่กุ้มกินอีกเนาะ
โดย
แม่นอยู่ก็คือขอให้ทางน้องแอนนากะ เจอคนที่ว่ามาหักจริงใจบัดนี้เนาะบ่ให้เป็น
แม่น
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเนาะ
อืม
เป็นได้สะบัวสวัสดกะ
อืม
อันให้น้องพักผ่อนพักหยังได้บัดนี้นะ
แม่น
สวัสดกะสิบ่เว้าหยังหลายเนาะน้องหลานเนาะ
แม่น
โดย
ให้น้องมันเจอคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
แม่น
เอ้ยกะสิขอตัวล่ำลากลับบ้านซะก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
โดย
โดยสบายด
สบายีดีน้องแอนนา
ป้าก็ได้โอได้ดมกับทางน้องแอนนาอีกมาอัปเดตกันเทีนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ้าหมูน้อยก็งามงามพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะสาวบ้านก็ยังไปให้เห็นเนาะโดยทางสาวาสก็ได้ คุยกับทางน้องแอนนาโอ้ลมหรือว่าอัปเดตชีวิตจิตใจของเคินเนาะเคินกัดดีขึ้นไปแล้วส่วนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่าทำใจได้แล้วหน่อยหนึ่งส่วนหนึ่งก็ยังบ่ทันเบิดเนาะก็ขอให้ทางน้องแอนนาขึ้น เจอหักจริงใจหรือว่าผู้ใดอยากได้น้องแอนนาไปเป็นเนื้อคู่หรือว่าจังใดก็มาโอ้อารมณ์สอบถามกันน้องไม่เบิงสมมติว่าคนใหม่ขึ้นกับบ่ได้ตั้งขลองแพงปานนั่นหรอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคะแนนว่าหักจริงใจครอบครัวขึ้นกะพร้อมที่ให้ไปสร้างครอบครัวอยู่ไปใส่ก็ได้ไปทำงานทำการซอยกันก็ได้เนาะทางครอบครัวของน้องแอนนาก็บ่ได้เป็นคนยุ่งยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นคนง่ายๆเป็นคนสบายๆแค่แล้วแต่ตามใจ ขอให้ทางน้องแอนนา มีคนที่หักไวๆหรือว่ามาคนมาหักจริงใจไวๆเนาะทางน้องเพิ่นกะบ่ได้ไปดำหน้าซักรูมมื้อนี้พักผ่อนหรือว่ามาหาทางเพื่อนเอื้อยเพิ่นมื้อนี้เนาะเป็นจังไรสาวาสนากะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC ได้หลายใบบางนี้เนาะสิได้จบคลิปไปสำนี้เลยเนาะขอบคุณขอบคุณ FC สาวาสนาที่ติดตามคลิปสาวาสนาแต่ต้นจนจบเลยเนาะเบอร์สุขุสุคนที่หักแพงค่ะแหละ ทุกคอมเมนต์พร้อมสวัสนาก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกคนได้กดแชร์ขอบใจหลายๆเนาะโดยสิได้จบคลิปไว้สำนี้เจอกันในคลิปหน้าสิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ。